นะคะ อันที่หนึ่งคือสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เรามีประสบการณ์ เขียนออกมาเยอะๆ แกะจากตัวเอง ลองถามตัวเองดูนะคะ ถ้าเราหาข้อนี้ไม่มี อ่ะ เรามาดูข้อที่สอง โค้ชบอกว่าถ้าไม่มีสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เรามีประสบการณ์ งั้นเรามาดูซิว่าเราชอบอะไร เรามีความชอบ เรามีความหลงไหลในเรื่องของอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆเลย แล้วเรามีความถนัด เช่น บางคน บางคนชอบงานฝีมือ อ่า ชอบเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ ชอบเกี่ยวกับการร้อยลูกปัด การทำกำไล อย่างเงี้ยนะคะ การ เอ่อ การทำตกแต่ง ตกแต่งเสื้อผ้า เออ นึกออกไหม เออ นะคะ เอาเสื้อผ้ามาตกแต่งมา อ่า ดี ไอ วาย ใหม่ อะไรแบบนี้ เราชอบแบบนี้ แล้วเรามีความรู้สึกเรามีไอเดียตลอด แล้วเราสามารถทำมันได้ทุกวันน่ะ เรามาทำเรื่องนี้ก็ได้ เรามาทำเรื่องนี้ก็ได้นะ เออ นะคะ อ่ะ นะคะ ถ้าไม่มีอีกละโค้ช หนูก็ไม่รู้ว่าหนูชอบอะไรนะคะ อ่ะ งั้นลองไปดูซิว่า ปัจจุบันเนี้ยเราทำอะไรอยู่ อ่ะ ฟังโค้ชนะ ปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่ เรามีหน้าที่การงานอะไร หรือเราทำธุรกิจอะไร หรือเราทำร้านอะไร หรือเราทำประกอบอาชีพอะไรอยู่ เช่น เราเป็นพนักงานบัญชี เราเป็นพนักงานประจำ เราทำเป็นพนักงานบัญชีอยู่ แต่เราก็อยากจะมาขายของบนโลกออนไลน์นะคะ เราอยากจะหารายได้เสริม อ่า แต่เราไม่รู้ว่าเราจะมาสร้างตัวตนเรื่องอะไร งั้นเราก็เอาประสบการณ์จากการเป็นพนักงานบัญชีของเรานี่แหละออกมา เช่น เรามีความรู้ในเรื่องของภาษี เราก็มาให้ความรู้ประโยชน์เพื่อนๆในเรื่องของภาษีในช่องของเรา เรามีความรู้ในเรื่องของการลงบัญชี เรามีความรู้ในเรื่องของการทำประกันสังคม เราก็ออกมาทำเรื่องนี้ และ และดีซะอีกตรงที่ว่ามันไม่ไปกระทบ เราไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้กูจะมาทำคอนเทนต์อะไร เราไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะออกมาไลฟ์สดเรื่องอะไร เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว นึกออกไหมอ่ะโค้ชแล้วหนูทำเกี่ยวกับบัญชีแล้วโค้ชบอกว่าให้หนูออกมาทำเรื่องนี้แล้วออกมาแบ่งปันเรื่องนี้แล้วหนูจะขายอะไรโอ้ขายได้หมดเลยลูก เราออกมาอ้าวสมมุติว่าเราทำบัญชีเราขายแก้วกาแฟก็ได้ เราไปเอาแก้วกาแฟมาใส่ในตะกร้า เออ แล้วเราก็ชงกาแฟ เออ นะคะ เราก็ชงกาแฟไปด้วย เราก็ให้ความรู้ไปด้วยนะคะ เราก็บอกไปบอกว่า เออ เนี่ย เราได้ เนี่ย เราก็รีวิวไปด้วย แก้วนี้ นู่นนี่นั่น แล้วเราก็มาออกเพื่อนๆที่กลุ่ม กลุ่มเพื่อนๆที่เขาเอ่อมาดูเรา หรือกลุ่มผู้ประกอบการ เกิดเผลอๆเราต่อยอด ได้งานอะไรคะ ได้งาน เอ่อ จ้างงานไปดูแลบริษัทจ้างงานไปดูแลบัญชีอ่านะคะมีผู้ประกอบการมาเห็นเฮ้ยคุณมีความชำนาญในเรื่องนี้อยากจะได้คุณเป็นที่ปรึกษา อยากจะให้คุณไปเป็นวิทยากรอ่าเห็นไหมมันต่อยอดไปได้หรือคุณจะต่อยอดเปิดคอร์สสอนการทำบัญชีสำหรับแม่ค้าออนไลน์ก็ได้เห็นไหมเราสามารถต่อยอดไปได้และเราก็สามารถขายของได้แต่เราจะสร้างตัวตนให้เขารู้จักเราว่าเราอะชำนาญหรือเรามีความรู้ในเรื่องอะไรหรือให้เขาจำเราในเรื่องของอะไรอ่ะพอเสร็จเขาก็จะมาเจอเราสมมุตินะมาเจอเอออ๋อพี่นิต้า เขามาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษีเขามาให้ความรู้เกี่ยวกับบัญชีเออนะเห็นไหม จำได้แล้วเออนะคะจำได้แล้วนี่เห็นไหมแล้วเราก็มีผู้ติดตามที่เขามีปัญหาแล้วก็มารับการแก้ปัญหาจากเราแล้วก็มาชอบดูกับเราพอเขานึกถึงว่าเฮ้ยเขาอยากรู้ในเรื่องของเอ่อการ ยื่นประกันสังคมเอ่อเบิกทำฟัน เขาก็ต้องไปเสิร์ชหาแล้วถูกปะพอเขาไปเสิร์ชหาอ่ะเฮ้ยเขาจำได้ว่าเขาเคยดูช่องนี้อยู่งั้นมาถามพี่เขาดีกว่าเออแบบนี้ก็ได้เห็นไหมพอนึกออกไหมพอนึกออกไหมทุกคนพอจะนึกออกไหมนะคะอ่ะนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำอยู่นะคะอ้าวแต่หน้าที่การงานหรือสิ่งที่เราทำอยู่หนูก็เบื่อแล้วโค้ชหนูอยากทำอย่างอื่นอ่ะงั้นมาดูข้อที่สี่ นะคะข้อที่สี่คือ เราอยากเป็นอะไร เราอยากเป็นอะไรอ่ะสมมุติว่าเราเป็นพนักงานประจำเราเป็นพนักงานบัญชีแต่หนูเบื่อบัญชีมากเลยโค้ชหนูไม่อยากจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับบัญชีหนูไม่อยากเป็นสร้างตัวตนเรื่องเกี่ยวกับบัญชีหนูอยากเป็นหนูอยากเป็น ครูสอนพูด สมมุตินะ หนูอยากเป็นครูสอนพูดหนูชอบเรื่องการพูดหนูชอบเรื่องตอนตอนหนูเรียนนะหนูพูดเอ่อไปโต้วาทีนู่นนี่นั่นเออ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เรายังไม่มีประสบการณ์หรือเรายังไม่ได้เป็นครูสอนพูดจริงๆจังๆถามว่าเรามาทำเรื่องนี้ได้ไหมทำได้แต่ เราจะต้องทำไมคะต้องหาข้อมูลเพิ่มต้องเรียนรู้เพิ่มเพื่อให้เราเป็น ครูสอนพูดและมาแบ่งปันและเอามาสอนและเอามาสอนแล้วมาทำคอร์สสอนพูดให้กับ คนที่เขาอยากจะพูดเก่งๆนะคะมันไม่ใช่ว่า อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เราอยากทำแต่เราไม่ถนัดเราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มและหาข้อมูลเพิ่มนะคะอันนี้คือสิ่งที่โค้ชแนะนำไว้อ่ะลองดูนะคะทั้งสี่ไอเดียนะคะทั้งสี่หัวข้อในการหาตัวตนที่ใช่ นะ